คำว่ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยเราได้ยินกันมานานมากแล้วนะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะเบื้องหลังเงินทุนที่หมุนเวียนอยู่ในชุมชนทั่วประเทศเนี่ย มันมีกลไกทางกฎหมายอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนอยู่กันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกพระราชบัญญัติที่เป็นเหมือนกับพิมพ์เขียวของโครงการนี้กันครับ คำถามคลาสสิกที่หลายคนน่าจะเคยนึกภาพตามก็คือไอ้เงินทุนก้อนแรกที่เป็นภาพจำของโครงการนี้เลยเนี่ยมันมีเส้นทางการเดินทางยังไง จากส่วนกลางไปจนถึงมือของคนในชุมชนทั่วประเทศ คำตอบทั้งหมดซ่อนอยู่ในกฎหมายฉบับนี้เลยครับ พระราชบัญญัติกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นี่แหละครับคือตัวกลไกทางกฎหมายที่ขับเคลื่อนทุกอย่างมาตั้งแต่ต้น เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทกันก่อนเลยว่า อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังการตั้งกองทุนนี้ขึ้นมา แล้วกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาต้องการจะเข้ามาแก้ไขปัญหาอะไรกันแน่ หัวใจของกฎหมายฉบับนี้เลยนะฮะ สรุปได้จากประโยคสำคัญที่อยู่ท้ายพระราชบัญญัติเลย นั่นก็คือการสร้างกระบวนการให้ชุมชน พึ่งพาตนเอง และกำหนดอนาคตของตัวเอง แนวคิดนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะมันคือการเปลี่ยนมุมมองเลย จากที่เคยรอรับความช่วยเหลืออย่างเดียว มาเป็นการลุกขึ้นมาจัดการด้วยตัวเอง พอมาดูเป้าหมายหลักๆ ก็ชัดเจนมากครับ คือการเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจระดับรากหญ้า แต่เป้าหมายที่ไกลกว่านั้นแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยก็คือการปูทางให้ชุมชนค่อยๆ เติบโต จนสามารถกลายเป็นสถาบันการเงินของตัวเองให้ได้ในอนาคต พอเข้าใจเป้าหมายกันแล้ว เรามาดูกันที่โครงสร้างการทำงานที่เป็นเหมือนกับห้องเครื่องจักรของระบบนี้กันดีกว่าครับ ซึ่งเขาออกแบบมาให้มี สอง ระดับที่ทำงานเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจนเลย ซูมเข้ามาดูใกล้ๆที่ระดับท้องถิ่นกันก่อนเลย เรามีกองทุนหมู่บ้านครับ ตามมาตรา ห้า ของกฎหมายเนี่ยกองทุนหมู่บ้านแต่ละแห่งจะมีสถานะเป็นนิติบุคคลเลยนะฮะทำหน้าที่เป็นกลไกหลักในการปล่อยสินเชื่อให้สมาชิกเอาไปใช้ลงทุน ประกอบอาชีพสร้างรายได้ หรือแม้กระทั่งช่วยเหลือกันในยามเดือดร้อนเร่งด่วน ทีนี้ซูมออกมาดูภาพใหญ่ระดับประเทศกันบ้าง เราจะมีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ หรือที่เรียกสั้นๆ ว่ากองทุนแห่งชาติตามมาตรา สิบเอ็ด ซึ่งทำหน้าที่เป็นหน่วยงานกลางของรัฐเลยครับ เป็นแหล่งเงินทุนขนาดใหญ่ที่คอยจัดสรรเงินลงไปยังกองทุนหมู่บ้านต่างๆ ทั่วประเทศ และก็ให้การสนับสนุนในด้านอื่น ๆ ด้วย พอเอามาเทียบกันแบบนี้เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ กองทุนหมู่บ้านก็เหมือนกับหน่วยปฏิบัติการภาคสนาม ที่ทำงานกับชาวบ้านโดยตรง ส่วนกองทุนแห่งชาติก็คือทีมสนับสนุนจากส่วนกลาง ที่คอยกำหนดนโยบายภาพรวม แล้วก็ส่งเงินลงไป พูดง่ายๆก็คือ ส่วนหนึ่งทำงานหน้างาน อีกส่วนวางแผนกลยุทธ์ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้ขาดกันไม่ได้เลยครับ โอเค ทีนี้มาถึงเรื่องที่จับต้องได้ที่สุด นั่นก็คือเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละครับว่า เงินทุนในระบบนี้มาจากไหน แล้วถูกเอาไปใช้อย่างไร จุดที่น่าสนใจมากๆในมาตรา หก เลยนะฮะคือแหล่งเงินทุนเนี่ยไม่ได้มาจากรัฐบาลอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมาจากการลงหุ้นของสมาชิกเอง แล้วก็ผลกำไรที่กองทุนทำได้ นี่แหละครับคือหัวใจของคำว่าพึ่งพาตนเองเลย เพราะมันทำให้กองทุนเติบโตได้จากเงินของคนในชุมชนเอง ไม่ต้องรอเงินจากส่วนกลางเพียงอย่างเดียว นี่คือภาพสรุปเส้นทางการเดินทางของเงินครับ ง่ายๆเลยก็คือเริ่มจากรัฐบาลส่งเงินมาที่กองทุนแห่งชาติ จากนั้นกองทุนแห่งชาติก็จะกระจายเงินต่อไปยังกองทุนหมู่บ้านต่างๆ และสุดท้ายคณะกรรมการในหมู่บ้านนั่นแหละครับ ที่จะเป็นคนพิจารณาอนุมัติให้สมาชิกกู้ยืมไปใช้ตามวัตถุประสงค์ เป็นกระบวนการจากบนลงล่างที่ชัดเจนมาก มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องการบริหารจัดการ ว่าใครคือคนคุมเกม ใครคือผู้มีอำนาจตัดสินใจในแต่ละระดับของโครงสร้างนี้ จุดเด่นที่สุดของระบบนี้เลยก็ว่าได้ คือการกระจายอำนาจครับ เพราะในระดับหมู่บ้าน คนที่ตัดสินใจทุกอย่างก็คือ คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน ที่สมาชิกในชุมชนเลือกกันเข้ามาเอง พูดง่ายๆก็คือ คนในชุมชนเลือกตัวแทนของตัวเอง มาบริหารเงินของตัวเองโดยตรงเลยครับ ของขยับมาดูที่ระดับชาติในมาตรา สิบหก โครงสร้างก็น่าสนใจมากครับ แน่นอนว่าต้องมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีรัฐมนตรีคนสำคัญสำคัญ แต่จุดที่ผมว่าเขาออกแบบมาได้ฉลาดมากเลยก็คือ การมีผู้แทนจากกองทุนหมู่บ้าน เข้าไปนั่งเป็นกรรมการด้วย นี่คือกลไกที่ทำให้เสียงของคนในพื้นที่จริง ๆ ถูกส่งตรงไปถึงโต๊ะประชุมระดับนโยบายของประเทศได้เลยครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อวิสัยทัศน์ระยะยาวที่กฎหมายฉบับนี้วางเอาไว้ นั่นก็คือการยกระดับกองทุนหมู่บ้านให้เป็นมากกว่าแค่แหล่งเงินกู้ แต่ให้สามารถพัฒนาตัวเอง จนกลายเป็นสถาบันการเงินของชุมชนได้อย่างแท้จริงในอนาคต ซึ่งนี่แหละครับคือการสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้ก็คือพิมพ์เขียวทางกฎหมายที่ออกแบบมาเพื่อเสริมพลังให้ชุมชนจากรากฐานเลยนะครับ แต่ในทางทฤษฎีก็เรื่องหนึ่ง สิ่งที่น่าชวนคิดกันต่อจริง ๆ ก็คือ ในโลกแห่งความเป็นจริง กองทุนหมู่บ้านในชุมชนของเราเราท่านๆเนี่ย มันทำงานได้ตามเจตนารมณ์นี้มากน้อยแค่ไหน